กินข้าวน้ำพริกปูม้า ลำขนาด
ลำ
ลำลำน้ำพริกปูม้าที่เปิ้นส่งมาจากเพชรบุรีอ่ะ
ชะอำนะ
ส่งชะอำ
ลำมอกใดพี่
ก็เปิ้นว่าลำ ลำลำอย่าคือมันลำมันถูกปากถูกคอมันจับปากจับคอจับพริกจับเกลือเปิ้นฮ้องว่าลำ
แล้วลำขนาด
เออลำขนาด
ลำจับพริกจับเกลือ
ลำจับพริกจับเกลือ
แล้วมันมอกใดพี่
มอกได้กับเปิ้นส่งมือเป็นกระปุกกูก็กินกูก็ราดข้าวข้าวซดข้าวสวยกินลำขนาดละละ
แล้วมันมอกใดอะพี่
อุ้ยก็ลำมอกใดกับเปิ้นก็ส่งมาเป็นกระปุกกูก็ราดข้าวกินก็ลำอ่ะก็มันลำกินต้นใดกับบ่ปออ่ะบ่อิ่มอ่ะ
ก็มอกใดอะพี่
มากินแล้วข้าวเสี้ยงเป็นเกิ่งหม้อปุกกี้อ่ะ
ลำนี่มันลำมอกใด
โอ้ยมันไปบอกมอกได้อย่างใดอีล่าเหยเพราะเพราะว่าลำก็ลำนะกะ เดี๋ยวจะแบ่งไปให้น้องนั้น
น้องไหน
หน้าบ้านนะหน้าบ้านนะ รอรอ
มาน้องหน้าบ้านรอรอ
เออรอ
แล้วมันรอมอกใดพี่
เฮ้ยก็มันรอก็รอ
ก็รอมอกใด
โหอีนี่
พี่ต้องตอบน้องได้กะ
มันมันมีหมอกอย่างใดล่ะมันไม่ใช่เป็นหมอกเหรอ
วัดมาได้กะ
มันไปวัดได้นะรอก็รอนะก็รอ
ลำลำมอกใดพี่ก็ตอบมาได้พอมาน้องนี่รอ
รอ เออ อืม
รอมอกใด
เฮ้ยมันไปตอบได้ใหญ่ล่ะหมอกมันน่ะมันจะไปเป็นหมอกอย่างใดอ่ะ มันบอกเป็นหมอกเหรอมันมันว่าลามก็ลามนะกะ มันบอกหมอกมาได้เหรอ
นักที่เราบอกได้นะพี่
ก็นักก็นักกับแยกกันเป็นกิโลกิโลอ่ะ
นักเป็นกิโล
เอ อ
นักต่ออันต่ออีมันบอกได้แต่ลำเนี่ยลำมอกใดพี่ต้องตอบ
ลำขนาดนี้เนาะ เออหล่อมอกใดลำมอกใดอ่ะ
อืม
ถ้าเป็นความงามก็งามมอกใดอ่ะ
อืมพี่ต้องตอบน้องได้
มันจะมอกไหนมันมันไปมีมอกอย่างนี้ว่าไปเลยก็งามงามอยาก
ลำมอกมันแปลว่าอย่างพี่
ล้อ หล่ออยากล้ำลำ
ลำมอกนี่มันแปลว่าอย่าง
เฮ้ยก็มอกก็มันเป็นมอกมันเป็นขนาดแต่มันบอกมาได้มันเป็นกำเมืองอีล่ะลำมอกใด
แล้วบอกมอกอีเหรอ
กูจะบอกมอกขึ้นมึงมาเดียวนี้อีนี่ก็
บัดใจพี่สาวต้องอธิบายได้บอกมอกฮะ
กูบ่รู้เรื่อง อืม
ตัวจะบอกมอกอ่ะบอกมาเลยอ่ะบอกมาเลย
กูจะบอกมอกมึงสักกำเลยอีนี่อย่าเฮ้ย
กระบอกมาแล่กระบอกน้องมาแล่ลำลำมอกใด
กับ กับโอ้ยกูบอกว่า
กับพี่อย่าบอกมอกอ่ะ
ลำมอกใดก็ลำอะลำอะ
กับพี่อย่าบอกมอกน้องลำมอกใดตอบไป
ลำอะหล่ออะงามอะอยากบอกว่าโอ้แล้วมึงมาถามมอกใดแล้วกูจะเอาที่ไหนมาตอบมึงเฮ้ย อีนี่ก็ว่าไปเลยกูจะเอามอกที่ไหนมาตอบมึงได้
เรื่องน้ำอ่าเรื่องความลำน่ะน้ำพริกแต่บัดเถียงแต่บัดนอกหน้าบ้านอ่ะรอรอมอกใด
เฮ้ยก็รอก็คือรอนะฮะก็รออ่ะ
นะฮักนี่นะฮักมอกใด
หาวสูงอ่ะ มันมันจะโอ้ยชื่อมอกกูจะไปบอกอย่างใดมึงเนี่ย
กับพี่จะบอกมอกน้องนี่อ่ะ
เฮ้ย ก็มันบอกมาได้เฮ้ยอีนี่ก็มาถามแล้วกูจะบอกมอกมึงสักคำเนอะเฮ้ยใกล้ หามายังมาหุ
ก็แค่ห
ลำก็ลำมอกใดแล้วกูจะเอามอกมันมาตอบที่ไหนอีบ้ากูจะเอาความงามที่ไหนมาบอกบอกมึงกูจะเอาหล่อที่ไหนมามอกมันบ่มีมอกเฮ้ย
ูอ่ะ กับพี่บักเคียหรอ
ก็เพราะมามอกลำมึงมาถามมอกใดหล่อมอกใดลำมอกใด
นะฮักบอกใดอ่ะ
เฮ้ย กูจะเอาหมอกไหนมาบอกมึงอ่ะกูบอกมาได้มันเป็นกำเมืองเลยอุ้ยนี่ลำมอกใดอ่ะก็ลำลำอ่ะ น้ำพริกปูแม้ลำลำไอ้น้องนั้นนะฮักนะฮักอย่าล้อหล่ออย่าอีน้องนั้นงามงามอย่า
แล้วมอกใดอ่ะ แล้ว แล้วมอกใดอ่ะ
โอ้ยมันบอกมาได้อีนี่เฮ้ย
วัดวัดมาได้กะ
เฮ้ยใกล้